ดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องแต่งหน้ากันนะคะ แต่ยังไม่ได้แกะนะคะเพิ่งมาส่งเมื่อวานค่ะ เราจะมาแกะกันเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ มันก็จะเป็นกระเป๋านางเงือกนะคะ แล้วเราก็ต้องแกะตรงนี้นะคะ มันเป็นรูซิปนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแต่งให้ดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเลิกเลยนะคะ เราแต่งหน้ากันนะคะ เรามาทาตาก่อนนะคะท่านผู้ชม ว้าวความไปเลยค่ะท่านผู้ชม นี่มันก็จะเป็นแบบทาแบบ เออติดติดจริงนะคะนี่มันก็เหมือนของผู้ใหญ่มากเลยค่ะ แกะกัน ว้าว เราไม่ต้องใช้ เราแค่เอาออกมาเฉยๆนี่นะคะ ทาเอาเอาสีไหน ถ้าเป็นเราเราก็ต้องเลือกสี ฟ้าฟ้านะคะ มันจะได้สวยๆค่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมไม่เห็นหรอโอเคนะไม่เห็นนะ เห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหม เห็นเห็นแล้วทาสวยด้วยนะ จะบอกให้ค่ะ นี่ค่ะเอาไม่ไม่ใช่นะคะ ข้างค่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย ต้องทำให้มันสวยๆกันให้ไม่ให้มันเลอะๆหน่อยนะคะ นี่ เคลียร์กันเคลียร์กันนะคะ สีอะไรดี มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเอาทาสีทองแล้วกันนี่ค่ะทากันนะคะทาข้างนี้ก่อนนะ เห็นไหม เนี่ย แป๊บนึงนะคะมันไม่เห็นกากเพชรค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมเห็นไหม แต่มันจะเปิดนิดนึงค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเรามาจะทากันนะคะ เห็นไหมเห็นไหม นี่เช็ดมือก่อนมือเปิด นี่ค่ะมือนะคะมือเปิดปิดฟ้า ใส่เข้าไปเลย นี่ค่ะ ไปเรามาจะทาแก้มกันนะคะ นี่ค่ะ นี่มันเป็นสีชมพูนะคะ ให้ดีมากๆนะคะท่านผู้ชม แป๊บนึงนะคะท่านผู้ชมขอส่องกระจกก่อนนะ เกินไปนะคะ แต่ไม่เป็นไรช่างไปนะคะ แล้วค่ะ ต่อไปเราจะ ก็ขอเขาเลือกกันนะมันมีอุปกรณ์เยอะมากเลยค่ะ มันมีสีแดงสีชมพูสีม่วงเป็นรูปหัวใจนะคะเรามาทากันนะคะท่านผู้ชม
คิ้วกันหน่อยค่ะ
ปัดคิ้วกันหน่อยนะคะ นี่ตาอัมตานี้อันนี้อัมทาขนตานะคะแต่ภาษาอังกฤษเรียกว่า eyebrow
No, eyelashes.
อะไรเฉด สุดท้ายเรามาหวีผมกันนะคะมันก็จะเป็นเรนโบว์อย่างนี้จะเป็นสีม่วงอย่างนี้นะคะเราเราทำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดได้ค่ะแต่เราไม่รู้ว่าจะเปิดยังไงอย่างนี้ก็ไม่ ออกนะคะแล้วก็ กดข้างหลังนี้ กดกดข้างหลังนี้นะ นี้แล้วมันก็จะออกแล้วก็หวีผมได้เลยค่ะท่านผู้ชม ในกล่องนี้มันมี ยาทาเล็บมาให้ด้วยนะคะแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวมันมีสติกเกอร์มาให้ด้วยด้วยนะคะนี่มันมีหลายอันมากแต่เราเปลี่ยนใจจะเอาทาเล็บนะคะเราขอทาเล็บเราต้องเอาวันนี้เอาไว้นี่วางไว้นี่กันนะคะแล้วเลือกสีมันมีสีชมพูกับสีแดงเหมือนลิปเลยค่ะเอาสี แดงก่อนละกันวางไว้ตรงนี้นะ จะทานิ้วโป้งก่อนนะคะ แป๊บนึงนะคะ นี่ทาได้แล้วค่ะ ว้าว นี่ค่ะนิ้วโป้งเป็นสีแดง ต้องค่อยๆนะคะทีนี้มันอยู่นิ่งๆแล้วค่ะท่านผู้ชม เราทานิ้วก้อยกันนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมทาไป ห้านิ้วเลยค่ะเราจะมาทาสีชมพูกันนะคะท่านผู้ชม แข็งสุดๆเลยค่ะ ทาสีชมพูกันนะคะ นี่ไปหมดเลยค่ะท่านผู้ชม เล็บเล็บที่สี่ต่อไป นี่ นี่ค่ะเสร็จแล้วก็เป็นสีอันนี้เป็นสีชมพูอันนี้เป็นสีแดงค่ะบ๊ายบายนะคะจุ๊บๆนะคะแข็งแรงนะคะ ก็ขอให้ไม่ติดโควิดนะคะขอบเอ่อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย